สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม อ่าวันนี้ ก็มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ก็ ตอนนี้ผมเห็นมีการขายเสน่ห์จันทร์ทาง Facebook เยอะมาก คือใน Facebook เนี่ยจะเขียนขายในเพจนะ พวกตามเพจนะต่างๆนะที่ผมเห็นนะ มีเสน่ห์จันทร์หอมบ้าง เสน่ห์จันทร์เขียวบ้าง เสน่ห์จันทร์แดงบ้าง เท่าที่ผมลองไปทักสอบถามดูนะครับ คืออย่างถ้าเขาบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวเนี่ย สิ่งที่เขาส่งคือเขาจะส่งเป็นเสน่ห์จันทร์ป่านะครับ คือจะบอกว่าเขียวป่าหรือเขียว อะไรอย่างนี้ผมว่าควรจะบอก ให้ถูกต้องนะครับเนาะ คือไม่ใช่ว่าผมกลัวว่าสมาชิกหรือคนที่ไม่รู้เนี่ย บางทีต้องการเสน่ห์จันทร์เขียวแต่ได้เสน่ห์จันทร์ป่ามา จะบอกว่าเขียวเมตเสน่ห์เมตตาอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน คือแค่อยากจะแนะนำเนาะให้ ให้สมาชิกให้ท่านที่สนใจจะได้รู้ว่าเออ ว่าเสน่ห์จันทร์เขียวเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ อย่างต้นเนี้ยก็เป็นเสน่ห์จันทร์จันทร์ป่านะที่ใบยาวๆเนี่ยคือเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาเนาะ ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นจันทร์เขียวแท้ของเราเนาะใบลักษณะเขาจะกลมมนนะ ใบเขาจะกลมมนลักษณะคล้ายๆเสน่ห์จันทร์โกเมน เสน่ห์จันทร์โกเมน แต่เนี่ยอันนี้คือเป็นจันทร์เขียวป่า เนี่ยใบบางบางคนก็ เห็นมีบางคนไปบอกว่าเสน่ห์จันทร์เงินนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ คือใบถ่ายรูปลักษณะแบบนี้บางทีมันจะออกแบบเหลือบๆเงินเคลือบๆหน่อยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ อ่าเป็นเสน่ห์จันทร์ป่านะ คือผมจะเหมาเป็นจันทร์ป่าทั้งหมดเลย จะเรียกว่าเขียวป่าก็ได้ เสน่ห์จันทร์เขียวป่า อันเนี้ยฝั่งซ้ายนี่จะเป็นจันทร์เขียวนะครับ คือใบเขาจะเขียว โทนสีประมาณนี้ แต่ขวามือเนี่ยจะเป็นจันทร์ป่า ไม่ใช่ว่าไม่สวยไม่อะไรนะครับ แต่ว่าอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้ว่า เสน่ห์จันทร์เขียวของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหน แล้วเสน่ห์จันทร์ป่านี่แบบไหน อย่างขวามือเนี่ยจะเป็นจันทร์ป่าทั้งหมดนะครับ ที่ผมเอามาให้เทียบให้ดูนะครับ จันทร์เขียวนี่คือที่ผมจับอยู่นะครับ ใบที่ผมจับอยู่นะ คือจันทร์เขียว ขวามือนี่ไม่ใช่นะ จะเป็นจันทร์ป่า เนี่ยอย่างใบเนี้ยคือเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ เสน่ห์จันทร์โกเมน ก็เทียบใบลักษณะกัน เขาจะเป็นใบกลมๆมนๆนะ โกเมนนะ จันทร์เขียวกับจันทร์โกเมนเนี่ยจะใบมนๆ แต่ก้านใบเขาจะเขียวเห็นไหมครับ ก้านใบใบก้านใบหลังใบเขาจะเขียวเนาะ จันทร์เขียว เออ แต่ถ้าเป็นจันทร์โกเมนในก้านใบเขาจะแดงใบกลมมนเนาะ เออ อันนี้ก็คือเป็นโดย